วันนี้แม่นวันเลิศวันประเสริฐมงคล ปุ่นแปลงดีตกแต่งแล้ว พาขวัญแก้วยกย่อมา มีทั้งฝูงลุงอาและพ่อแม่ เฒ่าแก่และพี่น้อง ทั้งพวกพ้องหมู่วงศา พร้อมกันมาหญิงชายสาวบ่าว ได้ทราบข่าวก็ยินดี พร้อมกันมาบายศรีเจ้านาคเทื่อนี้ เจ้าจักได้พลัดพรากจากเคหา ลาบิดามารดาออกบวช ออกไปทรงผนวชในศาสนา เจ้าได้มองเห็นสังขารามันบ่เที่ยง สังขารมันบิดเบี่ยงไปมา เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มีทั้งความชรามรณะ อุบัติชาติ เกิดแก่เจ็บตาย สิ่งทั้งหลายเป็นของวิปโยคจากโลกกว้างอันใหญ่ไพศาล เจ้านึกเห็นสังขารฮู้แล้ว เลยนึกเห็นคุณแก้วบิดาและมารดา เพิ่นได้เลี้ยงเจ้ามาทุกข์ยากแสนลำบากอนันตัง ตั้งแต่เจ้านั้นอยู่ในท้องแม่ เริ่มตั้งแต่หนักหน่วงอุทร กินหรือนอนไปมาก็ลำบาก แม่เจ้าแสนทุกข์ยากเพียรรักษา ถือครรภ์มา 10 เดือนทศมาส แม่เจ้าบ่ประมาทอุปถัมภ์ คอยแนบนำรักษาบ่ขาด เจ้ามาคิดฉลาดเห็นแห่งคุณโน คุณแม่มีแก่โตเหลือล้นลื่น ออกมาแล้วจังชื่นเย็นใจ พ่อแม่แสนอาลัยเลี้ยงลูก บ่ให้ถูกทรมาน พ่อแม่แสนสงสาร ปกป้องบ่ให้ต้องอันตราย พ่อแม่ฮักเจ้าหลาย บ่วางปล่อย พากันคอยอดสา หาข้าวปลามาปิ่นป้อน คันว่าฮ้อนแม่กะ เจ้าก็เป่าวี คันว่ามียุงตอมและหิ้นไต่ แม่เจ้าก็ไล่ขับหนี หามุ้งดีม่านดีมากั้ง บ่ให้หยุดยั้ง หยุดยั้งนำรักษา หาข้าวปลาอาหารหวานคาวบ่ให้ยาก บ่ให้เจ้าลำบากแนวใด ใหญ่ขึ้นมาก็หัดปากหัดเว้า หัดให้เจ้าฮู้จักภาษา ฮู้จักเอิ้นบิดามารดาพ่อแม่ เอิ้นผู้เฒ่าผู้แก่ปู่ย่าวงศ์วาน ให้ฮู้จักเฮือนซาน งัวควายช้างม้า จั่งให้เอิ้นพ่อแม่บุพพาจารย์ สอนวิชาการให้ลูกให้เต้า เป็นครูกกครูเค้าของลูกของหลาน ชื่อว่าบุพพาจารย์ผู้เลิศล้น เป็นครูต้นสอนภาษา พอเจ้าใหญ่ขึ้นมาฮู้ภาษาคักแล้ว จึงได้เอาลูกแก้วไปเข้าโรงเรียน หัดอ่านหัดเขียน เล่าเรียนไปสอบได้ความรู้ประกอบวิชา บัดนี้เจ้ามีศรัทธาคิดอยากบวชออกไปทางผนวชถือศีลธรรม เพื่อบำเพ็ญธรรมกำจัดกิเลส เข้าไปถือเอาเพศทางพรหมจรรย์ เจ้าเห็นความสำคัญคักแน่ คุณพ่อแก้วแม่แก้วมีเหลือหลาย บ่อาจบรรยายให้ครบถ้วนทุกสิ่งล้วนแต่ความดี คุณพ่อแม่มีเหลือล้นฟ้า เจ้าจึงอยากบวชเป็นพระสงฆ์ เข้าไปครองดำรงพุทธศาสตร์ เพื่อจักอาจแทนคุณโนได้บุญหลายเหลือโต แทนคุณโนเพิ่นได้แม่นว่าเฮารับใช้พ่อแม่แนวใดบ่ทอบวชเข้าไปแทนคุณพ่อแม่อานิสงส์กล้าแก่แทนบุญคุณชื่อว่าเจ้าทำบุญอันเลิศล้ำบุญจักได้ซอยค้ำพ่อแม่และตายายบ่ให้เพิ่นตกอบายยมโลกหายจากโศกโศกาทั้งบิดามารดาก็ชื่นซอยบ่ได้ตกต่ำต้อยกันดารบ่ได้ไปทรมานในนรกบุญบวชนี้จักยกพ่อแม่ขึ้นสวรรค์จังว่าบวชสำคัญมีบุญมากบุญล้นหลากอนันตังบัดนี้เจ้าหากหวังกองบุญอันคักแน่จึงได้บอกพ่อแม่ตายายบอกพี่น้องทั้งหลายในเครือญาติบางพ้องหาได้บาทได้กี่ว่อนทั้งสบงและผาเบี้ยงได้ทั้งเครื่องบริขารได้ทั้งเครื่องบริวารบริโภคได้ทั้งโตกและขันที่บริขารมีได้ครบถ้วนทุกสิ่งล้วนเกิดจากศรัทธาจัดหามาเตรียมแต่งไว้อยากเห็นหน้าแก่นไทยองค์พระศรีเพื่ออยากมีกองบุญล้นโลกพ้นจากสุขโอคะสงสารบัดนี้แต่งผ้าผ่านมาครบแล้วสู่ขวัญแก้วได้พอดีมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญเจ้านาคไปอยู่น้ำน้ำป่าให้ก็ให้มาขวัญเจ้านาคไปอยู่น้ำหน้าข้าต่างดาวไปอยู่น้ำเท้าทางไก่ก็ให้มามาเด้อขวัญเอ้ยขวัญเจ้านาคไปหาแลนน้ำพระฤาษีขวัญเจ้านาคไปส้มหน้าลี่สาวสำน้อยไปหาเหรียญปลาอ้อยน้ำสาวสุพรรณก็ให้มามาเด้อขวัญเอ้ยขวัญเจ้าไปไพวันส้มชะนีและไก่แก้วไปส้มเลี้ยวในเทือนผู้ผาไปหาส้มผ้าล่าต่างบ้านไปหาเหรียญในดานสาวผีไปหาส้มขี้ลี่และดวงดอกไปหาหยอกผุงหมูกินนร้อนไปหานอนส้มผีในป่ากวางมาเด้อขวัญเอ้ยเจ้าอย่าไปเล่นในกวางลิงล้มอย่าได้ไปส้มลิงเถาอย่าได้ไปในเราเสือสางให้เจ้ามานำทางเขาบวชมาเขาส่งผนวดถือสังฆาบำเพ็ญภาวนาละกิเลสอย่าไปอยู่ในเขตคู่หาอย่าไปชมบังป่าน้ำใหญ่อย่าได้เข้าป่าไม้หาไรกวงฟ้านขึ้นมาคล้องบริขารถือเพศตัดกิเลสออกจากใจมาเด้อขวัญเอ้ยมาถือข้องพระวินัยพุทธบาทมาขึ้นนางอาจกระทำเพียรมาเลี้ยนทำคำสอนพระพุทธเจ้าทุกคำเศร้าแผ่เมตตามาเด้อขวัญเอ้ยมาหอดแล้วเขาอยู่ในกายให้อยู่สุขสบายไปตลอดจนกว่าหอดเข้าสู่พระนิพพานพุ่นเทินสาธุสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต